กิ้ง ไม่ต้องออกจากบ้าน โอน เติม จ่ายเงินได้ง่ายๆ จากธนาคารกรุงเทพ
นาฬิกา39 นาทีนะครับช่วงที่ 2 ของรายการส่องเศรษฐกิจนะครับคุณดวงพรยังไม่เข้าสายนะครับรู้สึกวันนี้รายการเข้าเร็วหน่อยนะฮะงงไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคุณดวงพรยังไม่เข้านะครับเราไปดูตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นไทยกำลังเคาะ transaction สุดท้ายอยู่นะครับ ไปดูนิดนึงก่อนปิดตลาดนะครับ ยังไม่หลุดนะก่อนปิดตลาดนะครับตลาดหุ้นไทยยืนอยู่ที่บวก 24.87 จุดนะครับก็ใกล้ระดับสูงสุดของวันนะครับซึ่งบวก 26.15 จุดอยู่นะครับ จุดก่อนเคาะก่อนหลุดว่างั้นเถอะนะครับอยู่ที่ 1,574.09 จุดนะครับบวกอยู่ 1.61% นะครับหุ้นปรับตัวสูงขึ้นไปทั้งหมด 964 บริษัทนะครับปรับตัวลดลงไป 647 บริษัทและไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ438 บริษัทนะครับมูลค่าการซื้อขายก่อนเคาะ transaction สุดท้ายนะครับ 84,101 ล้านบาทนะครับก็ ผมว่าไม่ถึงแสนล้านหรอกเดี๋ยวไปดู <laughs> transaction สุดท้ายนิดนึงว่าเคาะกันยังไง นะฮะ ก็เขียวกันเกือบหมดนะไปดูหุ้นซูโม่ทั้งหลายปตท.นะครับตอนนี้ Project Close นะฮะนี่ตอนมีเขามี Project Close อยู่ที่ 39 บาท 75 สตางค์นะฮะมีการเคาะซื้อขายกันอยู่ที่ 7 ล้านหุ้นนะฮะPTTGC นะครับเคาะกันอยู่ 1,260,000 หุ้นนะครับอยู่ที่ 67 บาท 75 สตางค์ก็เขียวกันหมดนะฮะ แม้กระทั่ง IRPC นะครับซึ่งก่อนที่ หมายถึงก่อนจะ transaction สุดท้ายเนี่ยพาอยู่ 4.14 บาทนะครับแต่ว่า Project Close นี่อยู่ 4.16 บาทเพิ่มบวก 2 ตังค์เลยนะฮะแล้วก็เคาะซื้อกัน 19 ล้านหุ้นคูณไป 49 ล้านประมาณ 20 คูณ 4 เท่าไหร่ 20 คูณ 4 80 ล้านประมาณนะเกือบ 80 ล้านบาทดูแล้วนะครับก็เขียวหมดเลยมีการบินไทย การบินไทยแดงอยู่คนเดียวการบินไทยเข้าเทรดอยู่นะครับมีการเทรดอยู่ด้วยนะครับมีมูลค่าการซื้อขายนะครับ12 ล้านบาทนะครับมี volume 5 ล้าน 9เดี๋ยวไม่ใช่ผมดูผิดป่ะแป๊บหนึ่ง volume ใช่ volume แค่ volume 5,958,400 หุ้นนะครับนี่ถือก่อนจะหลุด transaction สุดท้ายนะครับ volume ปริมาณการซื้อขายอยู่ที่12 ล้านบาทนะครับมีแดงอยู่คนเดียวนะขึ้นป้ายอุตลุดเลย NPNCT1 นะฮะ <laughs> ก็ตาดีได้ตาร้ายเสียนะฮะไปดูหุ้นกลุ่มแบงก์ก็บวกกันส่วนใหญ่นะครับ เมื่อวานแบงก์ลบไปเยอะนะครับ BBL เนี่ย วันนี้บวกมา50 สตางค์นะครับ SCB บวกไป50 สตางค์ KBank บวกบาทหนึ่งนะฮะ ทิสโก้ลบสลึงหนึ่งนะฮะเบบวก50 ตังค์ TMB พานะครับ 1.15 1 บาท 15 ตังค์ CMBT 0.88 88 สตางค์เขารวมกัน เมื่อกี้ไปดูสื่อสารนะครับ Advance ครับหลุดแล้ว transaction สุดท้ายนะครับAdvance เมื่อกี้บวกบวกอยู่ พาเฉยเลย เดี๋ยวดูว่า ดัชนีจะลบไหม นะฮะกำลังหลุด ดัชนีตกมานิดนึงนะฮะ ไปปิดตลาดที่บวก 22.69 จุดนะครับอยู่ที่ 1,571.91 จุดนะครับบวกได้ 1.46% นะครับมูลค่าการซื้อขายจนถึงขณะนี้ 91,011 ล้านบาท คงจะเพิ่มอีกนิดหน่อยประมาณ 100-200 ล้านนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ว่าไม่ถึงแสนล้านนะครับหุ้นปรับตัวสูงขึ้นไปทั้งหมดนะครับ986 บริษัท ปรับตัวลดลงไป 647 บริษัทและไม่เปลี่ยนแปลง 418 บริษัทนะครับสูงสุดของวันนะครับก็บวก 26.15 จุดนี้ก็ปิดใกล้จุดสูงนะครับ 1,575.37 จุดนะครับต่ำสุดของวันบวก 2.20 จุดนะครับอยู่ที่ 1,551.42 จุดนะครับ ก็ตลาดก็ปิดไปเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องอื่นๆเมื่อกี้รีบๆพูดเร็วๆนะ เดี๋ยวไปพูดเรื่องข้อตกลงการค้าสหรัฐกับจีนดีกว่าน่าสนใจนะครับก็คือ นะ เดี๋ยวขอปรับเสียงนิดนึงนะฮะก็ มีผู้แทนการค้าสหรัฐนะครับ USTR แคทเธอรีนไตนะพูดในวันพุธที่ผ่านมาว่าเธอคาดว่านะครับสามารถจะเข้าไปติดต่อนะครับติดต่อในระยะใกล้ไม่รู้เข้าไป proximity คือไปคุยกับ ผู้แทนของประเทศจีนในเรื่องข้อตกลงการค้าในเฟสที่
ค่ะ
1 ได้หรือไม่นะครับซึ่ง อย่างที่ว่าข้อตกลงทางการค้าที่สำคัญนะครับก็คือจีนเนี่ยจะซื้อสินค้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้น 200,000 ล้านเหรียญสหรัฐในช่วงระยะเวลา 2 ปี แล้วจะมีการเปิดตลาดนะครับปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆนะครับซึ่งเป็นการทำกันในช่วงรัฐบาลของนายโดนัลด์ทรัมป์นะครับของนายโจไบเดนนี่ก็จะมีการประเมินนะว่าจะทำอย่างไรต่อไปคุณดวงพรเข้าสายแล้วนะครับตลาดปิดไปแล้วบวกกระฉูดเลยเมื่อวานลบไปกระฉูดวันนี้บวก22จุดครับคุณดวงพร
ค่ะก็
มีอะไรจะเล่าให้เราฟังครับ
ประเทศไทยมีขึ้นมีลงคุณผู้ฟัง
ขึ้นได้ขึ้น
ลงโดยไม่มีเหตุผลขึ้นก็ไม่มีเหตุผลเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังนั่นก็คือเป็นเพราะบรรยากาศนั่นเองนะบรรยากาศในประเทศไทยเมื่อวานนะมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง
ไวรัส
ศาลรัฐธรรมนูญเรื่องไวรัสโควิด
ศาลรัฐธรรมนูญด้วย อืม
เรื่องการฉีดวัคซีนนะคะเพราะทุกวันนี้นะคะ
อืม
คือมันก็หลายๆคนพูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีนนะคะคุณผู้ฟังว่า
อืม
ประเทศไทยเราอ่ะได้วัคซีนมาเท่าไหร่และฉีดไปเท่าไหร่เท่าที่ดิฉัน ติดตามในรายละเอียดตอนนี้เนี่ยฉีดวัคซีนไปแค่ประมาณยังไม่ถึง 2% ของจำนวนประชากรโลกเลยนะ
ล้านกว่าใช่ป่ะ อืม
ใช่นะคะก็อันนี้คือเท่าที่ถามข้อมูลมานะผู้ฟังก็เขาบอกว่าไอ้วัคซีนตัวนี้เนี่ยมันเคยพูดถึงกันเมื่อประมาณ 2015 นะคะว่าถ้าเกิดการพัฒนาวัคซีนหรือสายพันธุ์วัคซีนต่างๆนานาเนี่ยมันจะใช้เวลา10 ปีนะคะเพื่อที่จะให้วัคซีนเนี่ยมันคงที่และมันสามารถที่หยุดได้เหมือนที่เราถกกันเมื่อวานนะแต่ปรากฏว่าไอ้วัคซีนที่มันเป็นสายที่มันจะต้องมา ปราบโควิดเนี่ยนะคะมหันตภัยโควิดเนี่ยนะคะมันเพิ่งพัฒนาได้ปีหรือปีครึ่งเอง
อืม
นะคะการพัฒนาอันนี้มันคือแล้ว WHO ก็คือองค์การอนามัยโลกนะคะคุณผู้ฟังบอกว่ามันเป็นเหมือนวัคซีนฉุกเฉินที่ต้องรีบเอามาใช้นะคะก็เลยต้องเอามาใช้ก่อนเอามาทดลองกับคนไปบ้างอะไรบ้างนะคะความเสี่ยงมันก็จะมีสูงมันก็เลยมีการถกเถียงกันเรื่องประเด็นความเสี่ยงนะคะเพราะในหลายๆประเทศอ่ะมันก็เป็นแต่เราอย่าลืมไปว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยมันผลิตอยู่ที่อินเดีย ผลิตที่อังกฤษใช่ไหมคะอังกฤษคือเป็นเจ้าของ
มีหลายที่ครับอินเดียก็มีอืม
แต่ว่าคือคนที่เป็นเจ้าของมันคืออังกฤษเนี่ย
อืมอืม
แต่ส่วนใหญ่วัคซีนนะผู้ฟังรวมถึงยาด้วยนะคะคนที่ผลิตทั้งหมดเนี่ยคืออินเดีย นะคะอินเดียมีทั้งหมอมีทั้งที่ผลิตวัคซีนนะคะคือเขายกตัวอย่างที่ฉันเข้าไปอ่านบทความนะคะเขาบอกว่าคือผลิตทั้งหมดประมาณ400กว่าล้านโดสเนี่ยผลิตอยู่ที่อินเดียเนี่ย เกินกว่า350ล้านโดสนะคะอีกที่เหลือเนี่ยคือเหมือนเป็นต้นตำรับที่ผลิตอยู่ที่ เมืองต้นแบบหรือประเทศสมมติว่าเป็นอังกฤษเนี่ยค่ะอังกฤษก็จะผลิตประมาณ5ล้านโดสนะคะ
อืม
ที่เหลือก็ไปให้
<coughs>
อินเดียผลิตนะคะแต่การที่ให้อินเดียผลิต
รู้สึกเขามีศูนย์ตั้ง 10กว่าแห่งนะของ AstraZeneca นะครับอืม
นะ แล้วก็ผลิตเนี่ยนะคะก็จะแยกกันผลิตเพราะว่ามันจะเป็นวัคซีนที่ยังไม่สมบูรณ์นะคะเพราะว่าตัวสมบูรณ์เนี่ยเขาก็ห่วงไงมันเป็นความลับทางการค้านะคะไว้เพื่อเอามาเติมที่โรงงาน
อืมอืม
ต้นแบบ อีกตัวหนึ่งเอามาเติมที่โรงงานต้นแบบนะคะ
อืม
มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนื่องจากว่ามันเป็นความลับทางการค้าไม่ต้องการมันเป็นเรื่องของสงคราม
นี่คุณ
วัคซีนสงครามการค้าด้วยนะคะ
ดวงพรขอแทรกนิดนึงตรงนี้เรื่องนี้เลยนะคือเมื่อกี้ในช่วงเบรกแรกยังไม่ได้พูดนะแต่ปรากฏว่านะครับเขาบอกว่าประเทศสหรัฐอเมริกาโดยรัฐบาลของนายโจไบเดนเนี่ยนะครับกำลังสนับสนุนให้มีการ waive คือการยกเว้นสิทธิบัตรในเรื่องวัคซีนเนี่ยนะครับซึ่งกำลังต่อสู้กันอยู่นะฮะทีนี้เนี่ยประเด็นเท่าที่อ่านนะสรุปเลยก็คือว่าถ้า waive ก็คือประเด็นที่คุณดวงพรพูดเนี่ยก็คือไอ้ยังไงอะ ingredient หรือส่วนประกอบของวัคซีนทั้งหมดนี้มันต้องเปิดเผยและให้คนอื่นผลิตได้แต่ทางนี้มันมี เงื่อนไขอยู่นิดนึงอ่ะคือเขาบอกว่านะอันนี้เป็นผู้แทนการค้าสหรัฐบอกว่าเรื่องการ waive เนี่ยต้องไปเจรจาใน WTO ซึ่งอย่างที่ว่าเนี่ย WTO อาจจะใช้เวลาไม่รู้อีกกี่ปีกว่าจะสำเร็จเรื่อง
ค่ะ
waive นะอันนี้ก็คงต้องตามดูต่อไปครับคุณดวงพรครับ
ก็เหมือนเมื่อเช้าที่ฉันอ่านข่าวต่างประเทศนะคุณผู้ฟังเขาบอกว่าโจไบเดนเนี่ย
อืม
บอกว่าให้ผู้ผลิตยาหรือผู้ผลิตวัคซีนนะคะเปิดข้อมูลทั้งหมดให้ได้นะคะเพื่อที่จะ
ครับ
เพื่อที่จะได้ผลิตวัคซีนมาเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้ทั้งหมดนะคะเพราะว่าตอนนี้คือเราขาดแคลนเรื่องวัคซีนแต่ถ้าเราตอบโจทย์เรื่องสิทธิบัตรหรือสงครามพวกนี้นะคะความลับทางการค้าแล้วเรามาช่วยกันเพื่อให้คนที่ป่วยและรักษาวัคซีนได้นะคุณผู้ฟังมันก็จะเป็นผลดีที่สุด
อืม อืมอืม
นะคะคุณผู้ฟังก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี
คือ คุณดวงพรอันนี้ต้องคิดว่าอย่างสหรัฐเนี่ยสมมุติว่าตัวเองมีวัคซีนเยอะแยะเนาะฉีดหมดครบทั้งประเทศแล้วนะติ้งต่างนะในที่จุดนั้น
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วโลกทั้งโลกไม่มีวัคซีนมันเกิดอะไรขึ้น2อย่างคือคนทั้งโลกตายเยอะ2เนี่ย
ค่ะ
โรคมันไม่หมดน่ะหมายถึงตัวเชื้อไวรัสมันไม่หมดและในที่สุดมันก็กลับไปสหรัฐเองอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะฉีดมันต้องฉีดทั้งโลกอะคุณครับ
ก็คือถ้าเราจะรักษาโลกนี้ทั้งโลกทั้งใบนี้
อืม
มันก็ต้องร่วมกันมันคงเป็นประเทศใดประเทศหนึ่งไม่ได้นะคะคือประเทศไทยเราได้ประมาณ10ล้านโดสในปีนี้เนี่ยมันก็ถือดีในความที่เราจะเป็นสัมพันธ์ที่ดีหรือเพราะว่ามันผลิตได้ที่เดียว
อืม
นะคะคือคนคิดเนี่ยมันคืออังกฤษก็ไปให้อินเดียผลิตนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังต้องกลับมานะคะ
อืม
ในหลายๆประเทศเนี่ยก็มันมีแค่6บริษัทในการผลิตวัคซีนคุณผู้ฟังมันก็ถ้ารวมๆกันมันก็ แค่พันล้านโดสแต่คนประชากรโลกมันมากกว่านั้นไงคะ
อืม7,000เนาะ <chuckles>
การที่จะรักษาเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟแล้วก็พูดกันไปพูดกันมาแต่มันเป็นเรื่องสงครามโควิดสงครามโรคที่เป็นเชื้อโรคร้ายไวรัสร้ายแต่เป็นเรื่องสำคัญนะคะอันนี้ก็คือก็ต้องฝากไว้อ่ะมันเป็นเรื่องของคนที่จะต้องบริหารจัดการให้ได้ว่าใครเป็นยังไงกลุ่มเสี่ยงต้องลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ต้องดูนะคะคือแนวโน้มในต่างชาติเนี่ยเขาก็เริ่มเปิดแต่เปิดก็กลับมาติดแล้วมันก็ตายก็มีนะคะอันนั้นมันคืออยู่ที่การรักษาสุขภาพของตัวเราเองด้วยนะคะคุณผู้ฟัง
อืม
เรื่องที่สำคัญที่สุดที่ร่างกายเราเนี่ยจะต้องแข็งแรงด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราปล่อยให้ร่างกายเราไม่แข็งแรงเราจะฉีดวัคซีนกี่เข็มเนี่ย มันก็ไม่รอด นะคะอย่างที่บอกมันก็ร่างกายเราจะสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเราเองด้วยเราผ่านวิกฤตซาร์มาได้เราผ่านวิกฤตหวัดนกมาได้ก็เชื่อว่าวิกฤตอันนี้เราก็จะผ่านไปได้แต่มันก็คงต้องใช้เวลาเพราะว่าคือมันเป็นทางโลกนะคะวิกฤตซาร์หรือวิกฤตหวัดนกเนี่ยมันแป๊บเดียวนะคะคุณผู้ฟัง
อืม
คุณยุสลิกเรียนขอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปคุยใหม่ขอเบรกแป๊บนึง
<chuckles> มีกิจกรรมนะคุณดวงพรก็อย่างที่ว่านะครับเรื่องวัคซีนเดี๋ยวผมไปพูดรายละเอียดนิดนึงนะครับก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับคือ ตามรายงานข่าวนะครับเขาบอกว่าคุณโจไบเดนเนี่ยออกมาส่งเสียงสนับสนุนการ waive หรือการยกเว้นคือหมายถึงในโลกนี้มันมีสิทธิบัตรยาใช่ไหมอย่างที่คุณนงพรพูดเมื่อกี้เนี่ยคือสิทธิบัตรยาเนี่ยบางทีนะเขาเปิดเผยเวลาไปจดสิทธิบัตรเนี่ยมันต้องเปิดเผย องค์ประกอบนะฮะหรือส่วนประกอบต่างๆในการผลิตยานี่ซึ่งรวมไปถึงวัคซีนนี้ด้วยนะฮะแต่ว่าเขาจะมี ส่วนประกอบส่วนหนึ่งที่เขาถือว่าเป็นความลับการค้าเป็น trade secret นะที่เขาไม่เปิดเผยก็ได้ ซึ่งเขาจะมันจะมีช่วงระยะเวลาด้วยนะครับของการไม่เปิดเผยเนี่ยผมก็จำไม่ได้รู้สึก7ปีหรือไงเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเขาไม่เปิดเผยเนี่ยคุณเอาไปผลิตแล้วมันก็ไม่เหมือนนะ <laughs> แล้วแบบเอามาใช้มันก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพหรือมีประสิทธิภาพไม่ 100% เนี่ยนะครับทีนี้เนี่ยไอ้การยอมให้เปิดเผยทั้งหมดเนี่ยมันก็ทำให้นะครับ บริษัทยาเนี่ยไม่พอใจนะครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับบริษัทต่างๆเนี่ยเขาบอกว่า หลังจากที่มีข่าวที่นายโจไบเดนพูดออกมาบอกว่าจะให้มีการ waive นะครับเรื่องสิทธิบัตรยาเนี่ยระดับราคาหุ้นของบริษัทขายยาผู้ผลิตวัคซีนโมเดอร์นานะครับและบริษัทโนแว็กซ์นะครับตกลงไป 2-3% เลยในช่วงภาวะการค้าปกตินะครับหลังจากนั้นนะครับ ระดับราคาหุ้นบริษัทไฟเซอร์ตกไปเล็กน้อยนะครับก็ อย่างที่ว่านะครับยังไงก็ตามเนี่ยมันก็มีบทวิเคราะห์บอกว่านะครับ มันเป็นลักษณะที่ อย่างที่เรียนให้ทราบในช่วงเมื่อกี้เนี่ยนะบอกว่า มันจะต้องไปเจรจากันในองค์การการค้าโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งใน WTO อีกครั้งหนึ่งซึ่งพอเวลาเจรจาใน WTO เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาซึ่งมันเหมือนกับเป็นการซื้อเวลาในระยะนี้เนี่ยเขาสามารถผลิตและขายได้อีกนะครับซึ่งมันมีการประเมินนะเดี๋ยวผมดูตัวเลขนิดนึง เขาบอกว่านะครับ บริษัทไฟเซอร์นะครับในวันอังคารที่ผ่านมาบอกว่าคาดว่ายอดขายวัคซีนสำหรับเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะจะเป็นเม็ดเงินประมาณ 26,000 ล้านเหรียญสหรัฐในปีนี้ ปีนี้ปีเดียวนะคุณทำเงินได้ตั้ง 26,000 ล้านเหรียญสหรัฐอย่างที่ว่าเนี่ยคุณขายถูกๆแต่คุณขายให้คนเยอะนะฮะจริงๆถูกป่ะมันก็คงไม่ถูกเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะหมายถึงว่าแต่มันก็มีประเทศอย่างสหรัฐอเมริกานี่ทุ่มเงินไปหลาย billion เลยนะตั้งแต่ยังไม่มีวัคซีนอ่ะอันนี้ก็ต้องยอมเขาอย่างหนึ่งนะครับ มีหลายประเด็นนะในเรื่องนี้ก็คือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยทุ่มเงินให้บริษัทวัคซีนแล้วขอบอกว่าถ้าผลิตออกมาแล้วให้อเมริกาก่อน
ค่ะ
นะครับซึ่งต้องให้เครดิตกับนายทรัมป์นะจริงๆแล้วเพราะนายทรัมป์เป็นคนทำ นะฮะจ่ายเงินไปตั้งหลาย billion ประมาณ5 billion 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วบอกว่าพอคุณผลิตได้แล้วคุณให้ฉันก่อนโดยที่ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าคุณจะผลิตวัคซีนได้หรือไม่แล้วมันออกมาแล้วมันจะมีประสิทธิภาพหรือไม่นะครับคุณนวมพรกลับมาแล้วว่าไงครับ
ค่ะก็อะไรนะคะคุณยศศิริคุณผู้ฟังคะคือวันนี้เนี่ยมันก็เกิดปัญหาไงทั่วโลกไง
อืม
มันก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะก็ไม่เป็นไรวัคซีนมันเป็นตัวหนึ่งเป็นกุญแจหนึ่งที่จะทำให้คนไทยคนทั้งโลกนี่อยู่รอดแต่ก็ไม่รู้ว่ารอดทั้งหมดหรือเปล่าเพราะว่าคนบางคนฉีด2
อืมอืม
เข็มแล้วก็ตายได้นะคุณผู้ฟัง
อืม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 
อันนี้ก็คือรอลุ้นดูว่ามันจะเป็นอย่างไรแค่ไหนนะคะ
อืม ก็ตาดีได้ตาร้ายเสียเนอะอย่างที่ว่าเนี่ยแต่ที่ผมไปดูตัวเลขนะของ CDC นะของสหรัฐกับของ WHO องค์การอนามัยโลกเนี่ย อันนี้พูดถึงจำนวน ผู้ที่แพ้วัคซีนเนี่ยไม่รู้ว่าแพ้วัคซีนหรือเปล่านะแต่ว่าฉีดไปแล้วเนี่ยมีอาการเป็นไปอ่ะมันน้อยมากเลยอ่ะมัน 0.000 อะไรเงี้ยนะครับซึ่งเขาบอกว่าโอกาสที่จะโดนฟ้าผ่าตายมันสูงกว่าเขานี่หมายถึงมหาลัยเยลนะ คณะแพทย์ของมหาวิทยาลัย เยลของสหรัฐออกมาพูดอย่างนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะมันมีอย่างที่ว่านะอาการเม็ดเลือดแข็งตัวอะไรต่ออะไรนะที่เกิดขึ้นซึ่งตอนนี้เขาก็บอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุว่ามันมีการ เชื่อมโยงโดยตรงกับการฉีดวัคซีนนะฮะ ก็คงต้องดูกันต่อไปนะว่าเป็นยังไงแต่ว่า ผมถึงตอนนี้นะคุณนวงพร ผมยังคิดว่าฉีดดีกว่าไม่ฉีดอ่ะ
ค่ะ ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ ฉีดก็ดีกว่าไม่ฉีด
อืม อืม
นะคะ
มีวัคซีนดีกว่าไม่มีเหลืออีก3 นาที คุณนงพรจะพูดอะไรไหม
ก็พอดีมันช่วง เย็นๆเนี้ยมันเป็นช่วงที่ต้องปิดต้นฉบับไงคุณยุทธ มันก็ต้องเป็นช่วงแบบ เร่งส่งงาน
เออ
มันก็เลยมี
มี
ติดขัดในการเข้าสายรายการนะคุณผู้ฟัง
หัวหน้าโทรมาเหรอ
ขออภัยด้วยนะคะใช่ค่ะ
อืม
มันก็เลยแบบอ่ะไม่เป็นไรก็เบาบางไปแล้วกันนะคะคุณผู้ฟังก็อาจจะไม่เต็มร้อยในการ ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังวันนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องรอดไปด้วยกันนะคุณผู้ฟังเรื่องของโควิด
เดี๋ยวถามคุณนงพรเรื่องกระทรวงการคลังดีกว่า เมื่อวานมีข่าวมาเยอะมากเลยซึ่งประมูลไม่ทันฟังไม่ทันน่ะฟัง ทางโทรทัศน์น่ะคือเรื่อง
ก็เมื่อวานนี้ฉันก็อธิบายคุณยศศิไปแล้ว
มันมีเพิ่มอีกนิดนึงเรื่องไทยชนะเนี่ยบอกให้จะมีการเข้าครม.รู้สึกอนุมัติไปแล้วนะที่จะจ่ายเงินเพิ่ม 2,000 บาท
ค่ะ
แล้วผมฟังครับคล้ายคำคาว่ามีการบอกว่าจะมีการจ่ายเงินให้ชนชั้นกลางด้วยพวกเสียภาษีประมาณ 7,000 บาทอันนั้นว่าไงฮะอืม
ก็คืออันนี้ไม่ใช่ค่ะยิ่งใช้ยิ่งลดคือไอ้กรณียิ่งใช้ยิ่งลดตอนนี้อยู่ระหว่างการทำหลักเกณฑ์อยู่นะคะคุณผู้ฟัง
อืม อืม
คืออาจจะให้ส่วนลดกรณีคุณผู้ฟังไปซื้อสินค้า 10,000 บาทนะคะ
อืม
แล้วก็ ได้ส่วนลดกลับมาแล้วก็ 10,000 บาทได้ส่วนลด700หรือ
อืมอืม
แล้วก็ต้องซื้อให้ครบ ได้ส่วนลดเป็น 7,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็บอกว่ามันอยู่ที่ว่าตอนนี้ยังกำหนดหลักเกณฑ์ไม่จบ
อ๋อเป็นขั้นบันไดเนาะอืม
นะคะ ใช่ค่ะอาจจะ 10% 20% 30 สูงสุดก็คือ 40%
อ๋อลดเพิ่มให้อืม
นะแต่ตอนนี้ก็คือ ใช่ตอนนี้คือขอดูในรายละเอียด ก่อนว่าการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ
แล้วไม่ได้บอกว่าซื้อช่วงไหนถึงช่วงไหนใช่ไหม
ก
<chuckles> ซื้อไปแล้วได้ไหมอะไรเงี้ย
็ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่กรกฎาจนถึงธันวาค่ะ
กรกฎาเนอะเออก็ต้องไปซื้อใหม่ไม่รู้ต้องไปหาเงินซื้ออะไร <chuckles> โอเคนะครับก็ท่านผู้ฟังนะบางทีรัฐบาลก็คิดว่าจะเอาเงินเราไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะแต่ทีนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรามีเงินหรือเปล่าที่จะไปช่วยเขากระตุ้นเนะเพราะว่าหนี้ครัวเรือนบานตะไทเลยผมว่าถ้าเผื่อรัฐบาลออกมาเนี่ยอันนี้เสนอแนะแล้วกันเป็นโครงการลดหนี้นะสมมุติว่ารัฐบาลออกมาช่วยจ่ายบัตรเครดิตให้ครึ่งหนึ่งหรือว่า ช่วยจ่ายหนี้ที่กำลังผ่อนรถยนต์ผ่อนบ้านอะไรเงี้ยนะก็พอช่วยจ่ายแล้วเนี่ยมันก็จะมีกำลังซื้อมากขึ้นนะอันนั้นน่าจะดีนะทำให้คนหายหน้ามืดไม่ใช่บอกว่าให้เราไปจ่ายเงินเพิ่มแล้วก็ลดราคาซื้อของเพิ่มเนี่ยไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปจ่าย <chuckles> คุณดวงพรช่วยไปบอกรัฐมนตรีคลังหน่อยนะวันนี้ก็
ค่ะ
หมดเวลาแล้วนะครับรายการส่องเศรษฐกิจนะครับคุณดวงพรอุดมทิพย์ผมยศศิริ มิตรไพบูลย์นะครับลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
บัวหลวง M-Banking ไม่ต้องออกจากบ้าน โอน เติม จ่ายเงินได้ง่ายๆ จากธนาคารกรุงเทพ